สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แน่นอนว่าเจอกันอีกครั้งก็มีความรู้ดีๆนะคะ ที่จะมาเสริมมาสอนมาเพิ่มเติมความรู้เดิมให้กับนักเรียน ตั้งแต่การเรียนออนไลน์ในชั่วโมงแรกมาถึงชั่วโมงนี้นะคะครูพึ่งก็ อยากจะให้นักเรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักภาษากันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่เราใช้ในปัจจุบัน ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของมันนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเขียนการฟังการดู หรือการอ่านนั่นเองนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะที่ครูพึ่งจะมาสอนให้กับนักเรียนนะคะ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือตามความสนใจค่ะ แน่นอนว่าเราอาจจะได้ยินว่าเด็กไทยอ่านหนังสือไม่ถึง 8 บรรทัด แต่อันเนี้ยครูพึ่งไม่เห็นด้วยนะคะครูพึ่งเชื่อว่าเด็กๆนะคะมีความสามารถในการอ่านการคิดนะคะ ทุกคนนะคะจะมีความสนใจที่แตกต่างกัน แล้วก็การเลือกอ่านเนี่ยก็จะแตกต่างกันเช่นกันค่ะนะคะสำหรับการเลือกอ่านหนังสือคำว่าหนังสือแล้วก็การอ่านมีอยู่หลายประเภทก็จริง แต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบแบบเดียวกันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูก็จะมาแยกประเภทหนังสือที่นักเรียนมีความสนใจ ในเรื่องของมารยาทในการอ่าน แล้วก็แนะนำหนังสือน่าอ่าน รวมไปถึงการอ่านหนังสือยังไงให้ได้ความรู้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เตรียมกระดาษ แล้วก็ปากกาอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนให้พร้อม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปตั้งแต่หัวข้อแรกพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือตามความสนใจเนี่ย มันคือการเลือกอ่านหนังสือจากตัวอักษรจากสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ไหมคะ เช่น การเขียนจดหมายจากหนังสือพิมพ์จากหนังสือตำราเรียนนะคะ อันนี้สามารถอ่านได้จากไหนบ้างคะ อาจจะอ่านจากหนังสือตัวที่เป็นหนังสือตำราเรียนจากกระดาษ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ให้เห็นมากมายเลยในปัจจุบัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีลักษณะในการเลือกอ่านที่ดีเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะครูพึ่งมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันที่อยากจะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ มาดูที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยสามารถให้แง่คิดทำให้เรารู้จักสังเกตแล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงจากการอ่านเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ เนื้อหาเนี่ยจะต้องมีความส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ภาษาค่ะ ภาษาไทยของเรามีอยู่ 3 ระดับด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือภาษาที่เป็นทางการ ภาษาที่เป็นกึ่งทางการ แล้วก็ภาษาที่ไม่เป็นทางการนั่นเอง แต่ละหนังสือแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นหนังสือเรียนมาหน่อยอาจจะเป็นภาษาทางการนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนคลายกับการอ่านหนังสือแบบเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเลย ก็อาจจะเลือกอ่านหนังสือการ์ตูน หรือนวนิยายสารคดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ย อยากอ่านแบบไหน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อ 3 เลยนะคะสำหรับข้อ 3 นะคะ หนังสือที่ดีนะคะ เขาบอกว่ามีเนื้อหาส่งเสริมการศึกษาความรู้ด้วยตนเอง พอเราอ่านแล้วเราเกิดความคิดนะคะ เราสามารถที่จะไปแตกยอดความคิดของเรานะคะ ยังไงต่อไปดีนะคะ เราสามารถที่อ่านแล้วนะคะ เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของคติหรือแง่คิดอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เลือกอ่านดีๆนะคะเด็กๆมาดูข้อ 4 นะคะ มีเนื้อหาที่มีความน่าเชื่อถือแน่นอนนะคะ หนังสือหรือการอ่านที่ดี มันจะต้องทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่ก็ต้องคำนึงด้วยว่าสิ่งที่เราอ่านน่ะมันน่าเชื่อถือหรือมีข้อเท็จจริง หรือเป็นแค่การแสดงความคิดเห็นทำให้เราเนี่ยรู้สึกนึกคิดยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมีวิจารณญาณในการอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปขึ้นในหัวข้อที่อ่านยังไงให้ได้ความรู้ แล้วต้องเลือกอ่านยังไงถึงจะจับสาระสำคัญของเรื่องได้ สำหรับลักษณะของหนังสือที่เราเลือกได้แล้วนะคะเราทำยังไงถึงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่เราอ่านเราจะสามารถจำแนกหรือแยกแยะได้ไหมว่าเขาพูดถึงอะไรนะคะหลักในการอ่านที่ดีนะคะเด็กๆจะต้องรู้ที่มาที่ไปของการอ่านหนังสือในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะต้องทำความเข้าใจหลังการอ่านหนังสือแล้วนะคะเรามีอยู่ทั้งหมด5ประเด็นค่ะที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องแยกแยะมันได้นะคะนั่นก็คือ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรค่ะ ในที่นี้นะคะเราอาจจะวาดเป็นแผนผังความคิดของเราเป็นการสรุปเนื้อเรื่องแล้วค่อยเอามาเขียนเป็นความเรียงก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการจับใจความสำคัญจากวรรณกรรมเรื่องเหจับระบำค่ะอันนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือวรรณคดีไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่6ของเราค่ะหรือมีอยู่ในหนังสือหลักภาษาในหน้าที่23เด็กๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับตัวอย่างการจับใจความคำถามก็คือใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็เป็นอย่างไรนะคะเราสามารถแจกแจงความคิดนะคะเป็นแผนผังไว้ก่อนแล้วก็ไปเขียนเรียบเรียงเป็นความเรียงดังนี้ค่ะ สร้างประโยคคำถามใครตัวละครมีอะไรบ้างให้เราบอกเป็นชื่อตัวละครไปเลยค่ะนั่นก็คือคุณครูสุภัตราและนักเรียนชั้นป .6/3 ส่วนทำอะไร เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ไหนนะคะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเกิดฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องและสันติกำลังเล่าตำนานการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องให้เพื่อนๆฟังค่ะ เกิดเหตุที่ไหนก็คือห้องป .6/3 แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้านะคะหลังจากเสร็จเคารพธงชาตินะคะให้เราบอกเวลาเป็นช่วงนะคะช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงสาย ช่วงเย็น ทีนี้เกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้างเหตุการณ์เป็นอะไรลองเล่าซิก็จะได้ใจความว่าคุณครูสุภัตราให้สันติอ่านหนังสือบทเหก่อนพระบรรทมเหเรื่องจับระบำให้เพื่อนฟังซึ่งเหเรื่องจับระบำเป็นการอธิบายปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องว่านางเมขลาชูแก้วมณีทำให้เกิดฟ้าแลบส่วนฟ้าร้องเกิดจากการที่รามสูตรขว้างขวานใส่นางเมขลาทำให้เกิดเสียงกึกก้องไปทั่วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างของการอ่านจับใจความสำคัญในตัวอย่างของเรื่องของเหจับระบำอ่ะทีนี้นอกจากการเลือกอ่านหนังสือที่ดีแล้ว แน่นอนคำว่าการอ่าน ก่อนที่จะอ่านเด็กๆก็ควรมีมารยาทในการอ่านถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหลักในเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือนะคะ ก็คือมารยาทในการอ่านนะคะ นอกจากมารยาทในการอ่านแล้ว เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของมารยาทในการฟัง การดูนะคะ แต่วันนี้นะคะในหัวข้อมารยาทในการอ่านที่ครูพึ่งอยากจะเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เด็กๆ เราสรุปใจความเรารู้หลักไปแล้วนะคะ ในเรื่องของมารยาทอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันค่ะ มาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่าหากอ่านออกเสียงเนี่ยไม่ควรเสียงดังรบกวนผู้อื่นมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่มีสมาธิในการอ่าน รวมไปถึงเรานะคะ ก็จะอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยนะคะ มาดูหัวข้อที่2ค่ะ ก็คือการตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ ไม่เล่นกับเพื่อนหรือคุยกับคนอื่น หรือชวนคนอื่นคุยนะคะ เพราะจะทำให้เสียสมาธิในการอ่าน แล้วก็เป็นช่วงที่ขาดความเข้าใจ ช่วงต่อของการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นหัวข้อที่3หัวข้อที่3นะคะเขาบอกไว้ว่าไม่พับไม่ฉีกนะคะ อันนี้เด็กๆคงรู้กันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หนังสือของตัวเองนะคะ หรือเป็นหนังสือของตัวเองเราก็ควรที่จะไม่พับไม่ฉีกนะคะ เพื่อเป็นการถนอมหนังสือเนาะ โดยเฉพาะในห้องสมุดนะคะ เวลาที่เราเลือกอ่านหนังสือมาเนี่ย หนังสือแต่ละประเภทนะคะ มันก็จะมีการแบบ ทำเล่มที่แตกต่างกัน บางเล่มขาดง่ายนะคะ บางเล่มอาจจะทนทานหน่อย แต่ยังไงเราก็ต้องรู้จักถนอมนะคะ อาจจะไม่คว่ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆยังอ่านไม่จบ เราอาจจะใช้เป็นที่คั่นหนังสือมาคั่นบางๆนะคะ เผื่อทุกคนเนี่ยจะไปทำธุระอะไรกลับมาจะได้หาง่าย แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทำเองได้ด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการทำที่คั่นหนังสือในการอ่านนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ มารยาทที่ 4 ก็คือเมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ ควรเก็บให้เข้าที่เดิมนะคะ ไม่ใช่แบบอ่านเสร็จแล้วเอาไปโยนหรือเอาไปวางไว้ชั้น ฉันปิดไว้ก็จริง แต่ เด็กๆคะบางหนังสือบางโรงเรียนนะคะเราไม่มีบรรณารักษ์เนาะอาจจะไม่มีคนที่มาเก็บหนังสือให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเอามาจากตรงไหนเอากลับไปเก็บไว้ตรงนั้นด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักในการอ่านหนังสือที่ดีนะคะในเรื่องของมารยาทในการอ่าน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะหัวข้อในการเลือกอ่านหนังสือตามความสนใจเนี่ยเราเห็นคุณค่าอะไรในเรื่องของการอ่านหนังสือมากน้อยแค่ไหนคะ แน่นอนค่ะว่ายังไงเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากเดิมแน่นอนแต่เพื่อความเข้าใจนะคะแล้วก็ ลองให้เพื่อนดูซิว่าเด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะคะครูผึ้งก็มีแบบทดสอบนะคะในแบบฝึกทักษะหน้าที่5นะคะเล่มสีฟ้าของเรา นะคะแบบทดสอบเล่มสีฟ้านี้นะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่5นะคะให้เด็กๆนะคะเลือกอ่านหนังสือ1เรื่องค่ะอาจจะเป็นเรื่องจากหนังสือหรือเรื่องจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของเด็กๆเลยนะคะแล้วก็เขียนสรุปใจความสำคัญนะคะลงในแบบฝึกหัดพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมจะต้องเลือกเรื่องนี้นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะยังไงถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเล่มก็ต้องส่งครูในช่วงที่เปิดเรียนตามปกติค่ะ สำหรับเนื้อหานะคะในการเลือกอ่านหนังสือในครั้งนี้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปก็คงให้เด็กๆไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันแล้ว วันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนของครูผึ้งเป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย